สวัสดีครับ แนะนำมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ คันนี้เป็น Bajaj NS 160 ครับ จดทะเบียนปี 2022 เป็นรถมือเดียวครับ เดี๋ยวดูรถโดยรวมก่อนนะครับ รถที่ผู้ขายนำมาจำหน่ายทุกคันจะเป็นรถเลขไมล์แท้ตามความเป็นจริงเลยนะครับ เกือบทั้งหมดเป็นรถมือเดียวครับ ปลายท่อไอเสียอันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นปลายท่อแต่งมานะครับ เสียงท่อก็จะดังกว่าของเดิมประมาณนึง แต่ยังอยู่ในระดับที่พอใช้งานได้ครับ หนังเบาะตรงนี้ให้ร้านเบาะเย็บกลับคืนได้นะครับ ยิงแม็กกลับคืนได้ครับ ลูกแม็กหลุดเฉยๆครับ หนังเดิมยังดีอยู่ครับ จดทะเบียนปี 2022 เป็นรถมือเดียว รถรุ่นนี้ 160 ซีซี นะครับ ใช้งานไปเพียง 1,800 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นครับ ฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องดีครับ คันนี้ตั้งราคาขายไว้เพียง 19,900 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจยังไงติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ 082-092-1298 ครับ ลูกค้าต่างจังหวัดจะให้จัดส่งทางไปรษณีย์ยังไงมีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับ โทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ ส่วนรูปภาพเพิ่มเติมของรถคันนี้เดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่งครับ คลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่เข้ามาอีกครับ ขอบคุณครับ